สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองชั้นป .หนึ่ง และเด็กๆนะคะวันนี้ก็มาเจอกับครูสาวอีกแล้ว วันนี้เราจะเรียนภาษาไทยให้อ่านเป็นคำก่อนอื่นก็จะทบทวนสระเด็กก่อนนะคะเพราะเรายังเรียนสระไม่หมดนะคะ ดูสระตัวที่หนึ่งเด็กๆพูดตาม สระเอีย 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 ต่อไปค่ะ สระเอีย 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 ต่อไปค่ะสระอัว สระอัว สระอัว ต่อไปค่ะสระอัว สระอัว สระอัว ต่อไป สระเอื้อ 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 ต่อไปสระเอื้อ สระเอื้อ สระเอื้อ สระโอ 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 อันนี้คือครูสาวทบทวนสระให้เด็กๆฟังนะคะ เดี๋ยวครูสาวจะมาทบทวนอาทิตย์ที่แล้วที่เราเรียนกันไปว่ามีคำอะไรบ้าง คำที่หนึ่ง ตออาตา ตออูโต ตาโต อันนี้ทบทวนนะคะตออาตา ตออูโต ตาโตดออีดี จอไอใจ ดี ใจดออีตีจอไอ ใจดีใจ นี่ยังทบทวนอยู่นะคะเด็กๆต่อไป ทออามทำทออามทำดออี ดีดออีดีทำดี ต่อไป ทออาทาสออีสี ทาสี เด็กๆอ่านตามไปด้วยนะเวลาครูอ่านนะคะเด็กๆจะได้อ่านได้ กออามกำกออามกำดออามดำดออามดำกำดำ ต่อไป มออีมีขออาขา มี ขา มออีมีขออาขา มีขา ต่อไปคำสุดท้ายสำหรับ คำที่เราทบทวนนะคะ มออามาดออูดู มาดูมออามาดออูดูมาดู อันนี้คือทบทวนให้สำหรับคลิปที่แล้วนะคะ ต่อไป วันนี้เราก็จะอ่านคำ เพิ่มเติมนะคะคำที่หนึ่งอ่านตามค่ะลออูกอลูกลออูกอลูก ปอโองอโปงโปงไม้เอกโปง รวมกันลูกโปงอีกครั้งค่ะลออูกอลูก ปอโองอโปงโปงไม้เอกโปงลูกโปง ต่อไปคำที่สอง ถออุงอถุง ถออุงอถุง ทอเอาเทาเทาไม้โทเท้า ถุงเท้า ถออุงอถุงทอเอาเทาเทาไม้โทเท้าถุงเท้า ต่อไปคำต่อไป มออะมะมออะมะ มออวงงอมวงมวงไม้เอกม่วง มออวงงอมวงมวงไม้เอกม่วง มะม่วง ต่อไป ตอเองอแตงมอโอโมแตงโม ตอเองอแตงมอโอโมแตงโม เด็กๆอ่านตามไปด้วยนะคะเวลาครูอ่านจะได้อ่านได้นะคะ กออางอกลาง กออางอกลาง กอเองอเกง กางเกง กออางอกลางกอเองอเกงกางเกง ต่อไป รอองอรองรอองอรองตอเอาเทาเทาไม้โทเท้า รองเท้า รอองอรองทอเอาเทาเทาไม้โทเท้ารองเท้า คำต่อไป อันนี้สำหรับผู้หญิงนะคะผู้ชายใส่ไม่ได้นะคะ กรออะกระ ปรโองอโปรงกระโปรงกรออะกระปรโองอโปรงกระโปรงใส่ได้เฉพาะผู้หญิงนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆมออะมะ ลออะละกออกอมะละกอ มออะมะ ลออะละ กออกอมะละกอ ต่อไปเด็กๆไปหยิบหนังสือ ภาษาไทย เล่ม นี้มานะคะเอาเด็กๆไปหยิบมาเลยค่ะ แล้วก็ หยิบเล่มภาษาพาทีมาด้วยนะคะ อ่าถ้าเด็กๆหยิบมาแล้วภาษาพาทีครูสาวให้เด็กอ่านต่อนะคะรู้สึกไม่ได้สั่งให้อ่านหลายวันแล้ว ให้อ่านหน้าที่ห้าหนึ่งหน้า นะคะภาษาพาทีอ่านหนึ่งหน้าหน้าที่ห้า แล้วก็ภาษาไทย เล่มสีขาวเขียวๆนี้ ให้เด็กๆทำหน้าเดียวนะคะคือหน้าที่สิบสอง หน้าที่สิบสองนะคะ อันนี้ทำเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะเด็กๆแล้วก็มีทำในสมุดนะคะเด็กๆอันนี้ ครูจะครูสาวจะส่งไปในคลิปนะคะสำหรับวันนี้ครูสาวก็ขอจบการสอนวิชาภาษาไทยไว้เพียงแค่นี้นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ